สสไม้พัชรายังหนุ่มมากเลยปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้ก็อายุ 32 ปีครับ
ครับ
เป็นสสตอน 30 นี่ก็ 2 ปีพอดีใช่ครับ
อ๋อ จบทางด้านไหนมาเนี่ย
ผมจบ วิศวโยธาครับ
อืม
ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ก่อนหน้านี้ก็ได้มีโอกาสไปเป็นวิศวกรครับทำงานอยู่ในกรุงเทพ
อืม
สักพักก็ลาออกกลับมาทำธุรกิจส่วนตัว
ครับ
ก็ได้มีโอกาสนะครับ ไป ลงสมัคร
ครับ
สมาชิกสภาท้องถิ่น ก็เริ่มจากท้องถิ่นก่อนครับ ไม่ได้กระโดดมาเป็นสสเลย
ครับ ก็ทำงานท้องถิ่นมาก่อนรับใช้พี่น้องเป็นสทมาก่อน
ได้ 2 ปี เป็นสทมาก่อนนะ
ที่สีคิ้วนี่แหละ
ใช่ครับ
นะครับ
พอ 2 ปีเปิดปุ๊บก็ 6 ปี
อ่า
66
อืม
ก็เข้าสู่การเลือกตั้งของสสครับ
ก็เลยเสนอตัวรับใช้พี่น้องเขต13 นครราชสีมา
ใช่ครับ อ่า ใช่ฮะ
นะครับสสไม้พัชราครับก็เป็นลูกชายของท่านรัฐมนตรีประเสริฐจันทรรวงทองนะ
อ่าครับ
หลายท่านรู้จักดีเห็นคุณพ่อทำงานการเมืองมานานใช่ไหม
โอ้ตั้งแต่จำความได้เลยครับ
ก็เป็นสสในพื้นที่มาตลอด
ใช่ครับ
นะฮะสสประเสริฐนะครับ